ในการดำรงชีวิตของคนเรานั้นกล่าวกันว่ามีปัจจัยที่ไม่อาจขาดได้อยู่ สี่ ประการ คือ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ซึ่งในปัจจุบันคนเราหันมาสนใจกับการบริโภคอาหารกันมากขึ้น มีแนวทางการบริโภคเพื่อสุขภาพเกิดขึ้นมากมาย เช่น การบริโภคอาหารคลีน การทำ ไอ เอฟ หรือการบริโภคอาหารสีต่างๆซึ่งจังหวัดหนองบัวลำพูก็มีการเปิดตลาด Green Market at ภูพานทอง เพื่อจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ โดยมีข้าวเมาส์กขสี่สิบสาม ซึ่งถูกบ่มและพัฒนาจนมีรสสัมผัส รสชาติ และสารอาหารรวมถึงวิตามินเพิ่มขึ้นมาก รวมถึงมีน้ำตาลที่ร่างกายดูดซึมได้ง่าย เป็นหนึ่งในสินค้าเด่นของร้านจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ ร้านกรีนช็อป
ครับวิพัฒน์วงศ์ชาลีรองประธานหอการค้าจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผลิตภัณฑ์ใน กลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์วิถีลุ่มภูที่กำลังมาแรงในขณะนี้นั่นก็คือข้าวเมาส์นะฮะ โดยปกติแล้วข้าวเมาส์เนี่ยยังเป็นที่รู้จักกันไม่มากนักนะครับในหมู่การผู้บริโภคข้าวเพื่อสุขภาพนะครับแต่หลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าการกินข้าวให้เป็นยา นะฮะการกินข้าวเพื่อสุขภาพนั้นนะครับค่อนข้างจะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับข้าวเมาส์เนี่ย เขาจะมีเสน่ห์ของเขาตรงที่ความนุ่มมีน้ำตาลนะครับซึ่งเป็นน้ำตาลที่ ไม่ได้ตกค้างในกระแสเลือดนะครับสามารถที่จะย่อยสลายได้เป็นพลังงานได้ได้เลยนะแล้วก็มีความหอมนะฮะมากกว่าข้าวกล้องข้าวหามอีกนะฮะ ข้าวมอนจึงกลายเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เพื่อสุขภาพเพื่อชาวหนองบัวแล้วก็ผู้ที่สนใจนะฮะก็อยากจะเชิญทุกท่านนะครับมา หันมาลองชิมลองซื้อผลิตภัณฑ์เด่นตัวใหม่นะฮะเรามีจำหน่ายที่ร้าน Green Shop นะตลาดภูพานทองตำบลหนองบัวอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับเราเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวันนะครับ Green Shop แห่งนี้ยินดีต้อนรับท่านผู้รักสุขภาพและพี่น้องที่สนใจในเรื่องของอาหารอินทรีย์นะครับ
การเปิดตลาด Green Market at ภูพานทองเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับจังหวัดหนองบัวลำพู ในการพัฒนาสู่เมืองเกษตรอินทรีย์ที่ผลิตสินค้าที่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย สำหรับผู้ที่สนใจจะเดินทางมาเที่ยวหรือมาจับจ่ายสินค้า สามารถเดินทางมาที่ตลาด Green Market at ภูพานทอง บริเวณริมถนนสายอุดรธานีเลย ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ได้เลยนะครับ